เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี
สาเหตุหนึ่งที่ CSR ยังเป็นแค่กิจกรรม เพราะเรายังขาดความรู้ ขาดความเข้าใจ และที่สำคัญ CSR ยังไม่ได้ถูกฝังเข้าไปในยุทธศาสตร์ขององค์กรอีกด้วย
เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาเข้าใจว่าธุรกิจของเรานี่คืออะไร และไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกิจกรรมของ CSR ของเราเนี่ยไปที่กลยุทธ์ของธุรกิจได้ ประเด็นใหญ่ที่สุดนะครับก็คือว่าเราต้องสามารถที่จะเชื่อมโยง CSR ของเราเนี่ยเข้าไปในธุรกิจของเราได้ เข้าใจว่าธุรกิจของเราเนี่ยvalue chain มันคืออะไรนะครับตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเรามีการ ไปส่งผลกระทบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมผ่านผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนไหน อาจจะตั้งแต่การผลิต การคมนาคมการขนส่งนะครับแล้วก็ส่งไปให้ผู้บริโภค แต่ละจุดก็มีการ กระทบที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็คือต้องถอดรหัส ใช้คำว่าถอดรหัส value chain ของตัวเราก่อน
ในแต่ละองค์กรท่านมองความรับผิดชอบต่อสังคมกับการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างไร ในส่วนธุรกิจก็ทำไป ส่วนความรับผิดชอบต่อสังคมที่ได้มีการมอบหมายให้แผนกประชาสัมพันธ์ แผนกบุคคล หรือแผนกการตลาดก็ทำไปหรือเปล่า ถ้ากิจกรรมของท่านคล้ายๆที่กล่าวมา นั่นหมายถึงว่าเรื่อง CSR ยังไม่ได้เข้าไปฝังอยู่ในองค์กร เพราะภายใต้แนวคิดใหม่ที่ความรับผิดชอบต่อสังคมนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เรื่องสิ่งแวดล้อมและสังคม ภายใต้ความตื่นตัวของทั่วโลกในเรื่องนี้ เป็นความจำเป็นและความสำคัญที่องค์กรจะต้องทำ CSR อย่างเป็นระบบ
กลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยนะครับควรจะมองว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรบ้าง หรือ เป้าขององค์กรที่จะเดินไปเนี่ยนะครับควรจะมองว่ามันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างไรบ้างสองตัวนี้ต่างกันเหมือนกันนะครับในความหมายของผม เพราะว่าผมมองว่าถ้าสมมุติว่านะครับเราตั้งเป้าเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะว่าตัวองค์กรเนี่ยนะครับจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้เนี่ยแน่นอนละนะฮะมันจะมีเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ หรือว่าสิ่งที่เราต้องดำเนินการด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยควบคู่กันไปพร้อมกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยต้องการที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย เช่นการเจริญเติบโตของตัวองค์กรเองหรืออะไรเองก็ตามเนี่ยอันเนี้ยนะครับเราควรจะมองว่าการที่จะเดินกลยุทธ์ไปแบบนั้นเนี่ยนะครับควรจะมีความรับผิดชอบอยู่ในกลยุทธ์ ด้วย
ดูจากโมเดลแล้วเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ทำจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยทำแผนไปก็ต้องหลายครั้ง แต่ก็กลับมาเป็นกิจกรรมเหมือนเดิม ชักท้อแล้วนะคะ
ใจเย็นๆครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะทำกิจกรรมอยู่ตลอด แต่สิ่งที่ทำก็ไม่ได้สูญเปล่า ลองดึงการมีส่วนร่วมของทุกส่วน มานั่งพูดนั่งคุยกัน มองหาความเชื่อมโยง ว่ากิจกรรมนั้นเป็นเรื่องความห่วงใยของเราที่มีต่อสังคมในเรื่องอะไร จากนั้นมองกลับมาที่วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมขององค์กรเรา
องค์กรควรจะต้องกลับมาเริ่มต้นแล้วล่ะว่า เราจะเอาแบบไหนเราจะเดินแบบไหนเราจะเดินโดยที่เราจะมองเห็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นเป้าขององค์กรเราอยู่ด้วยหรือเปล่า นะครับหรือ มันไม่ใช่สิ่งผิดทั้งสองอันนะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรามองว่าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปอยู่เนี่ยเรามีเป้าหมายของเราแล้วเป็นเป้าหมายทางเศรษฐกิจเช่นเพิ่มยอดขายการเป็นที่หนึ่งอะไรก็ตามแต่การที่เราจะไปสู่ตรงนั้นได้เนี่ยนะครับทุกกลยุทธ์ของเราเนี่ยนะครับมันคงไม่ใช่แค่เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งเค้นเอาผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว แต่เราควรจะกลับมาคลี่ด้วยว่าในกลยุทธ์ของเรานั้นเนี่ยนะครับการที่เราจะได้มาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีนั้นเนี่ยมันจะมี ผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมตรงไหนที่เราสามารถไปแก้ไขลดผลกระทบและในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ลดผลกระทบนะครับแต่มันจะต้องกลับมาดูด้วยว่ามันสามารถเพิ่มผลทางบวก นะครับในกลยุทธ์ตรงนั้นเนี่ยให้กับสังคมให้กับสิ่งแวดล้อมให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยอย่างไรบ้างเพราะมันจะทำให้กลยุทธ์นั้นเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ผลกระทบก็น้อยนะครับซึ่ง เราก็สามารถสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นได้ด้วยคือเราไม่ได้มองนะครับว่า CSR เนี่ยนะฮะเวลาที่เอาเข้ามาอยู่ในกลยุทธ์แล้วเนี่ยถ้ามองแค่ลดผลกระทบเนี่ยนะครับบางทีมันจะกลายเป็น CSR อันนึงซึ่ง เขาเรียกไงพูดกันเล่นๆนะฮะเหมือนกับทำเร็วให้น้อยลง แต่มันก็ยังมีผลกระทบอยู่แต่ทำยังไงล่ะที่มันจะเปลี่ยนจากการที่ทำเร็วให้น้อยลงเนี่ยนะฮะให้มันกลายเป็นกลยุทธ์ที่มันมีคุณค่าทางบวกจริงๆ นะครับคือมันตอบไม่ได้หรอกครับว่าจะไม่มีผลกระทบเลยนะฮะแต่ว่าการที่เราลดตรงนั้นเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ step แรก
การฝัง CSR เข้าไปในยุทธศาสตร์ขององค์กร แม้จะดูเป็นเรื่องยาก แต่กุญแจสำคัญอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยเฉพาะผู้บริหาร ผมเชื่อว่าถ้าท่านให้ความสำคัญ ให้เวลาอย่างจริงจังกับมันเนี่ยท่านจะค้นพบแนวทางที่เหมาะสมกับองค์กรของท่านได้
CSR เนี่ยทุกคนทำได้ คุณก็ทำได้ ผมก็ทำได้
เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี